นี่คือ Landmark ใหม่ที่ระยองนะครับปตทนะครับเปิดนิทรรศการพันไม้ Wondrous Bloom นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดระยองนะตรงเนี้ยเป็นพื้นที่สร้างความสุขให้ผลิบานนะครับโดยข้างในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการจัดแสดงไม้เมืองหนาวและพันไม้อื่นๆนะครับที่สามารถปลูกได้ในไทยนะไม่ต้องบินไปไกลถึงต่างประเทศเลยนะครับถ้าเราสังเกตจากข้างบนเนี่ยคอนเซ็ปต์ของเขาจะเป็น Blooming Spectrum สร้างคุณค่าความน่าจดจำนะครับคือถ้าเราดูโทนสีเนี่ยเขาจะไล่ตั้งแต่ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงก็คือสมชื่อ Blooming Spectrum อ่าเขาก็จะมีอธิบายพวกแบบพันไม้ต่างๆเนอะว่าเป็นต้นอะไรบ้าง แล้วมีแบบแหล่งกำเนิดยังไง ซึ่งต้นพวกนี้สามารถปลูกในไทยได้นะสวยเชียร์ข้างในนะครับก็สามารถมาถ่ายรูปเช็คอินได้เลยทำคอนเทนต์ได้ด้วยนะครับหรือว่าใครจะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับตรงนี้ก็สามารถมาได้เหมือนกัน รวมถึงข้างในเนี่ยก็จะมีแสดงศิลปะนิทรรศการดิจิตอล immersive สามร้อยหกสิบ องศานะครับโดยข้างในเนี่ยจะเป็นธีม Pride of Thailand นะครับที่เราสามารถเข้าไปดื่มด่ำงานศิลปะได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยเพลิดเพลินกับความทันสมัยของอาคารที่เชื่อมโยงสถาปัตยกรรมเข้ากับธรรมชาตินะครับด้านฝั่งเนี้ยก็จะมีเป็นคาเฟ่อเมซอนกับร้านฮารุมิกินะเดี๋ยวเราลองชิมสตรอเบอรี่กันดูดีกว่า เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นสตรอเบอรี่ที่ปลูกที่ระยองด้วยนะ ฮารุมิกิเนี่ยจะเป็นแบรนด์สตรอเบอรี่ที่เขาปลูกในโรงเรือนปลูกสตรอเบอรี่ของจังหวัดระยองนะครับ โดยใช้ความเย็นจากการระบายการแปรสภาพก๊าซ แอล เอ็น จี นะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะ ก็เป็นการตอกย้ำในเรื่องของการใช้พลังงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของปตทนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากมาที่นี่สามารถมาได้ตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ โดยเขาปิดเฉพาะวันจันทร์วันเดียวเลย มาได้ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มนะครับ